สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับซองของ LySaoLao ล้องชานอีกแล้วเนาะซึ่งคลิปนี้น้องลี่ก็จะมาเฮ็ดคลิปขอบใจโดยตรงเลยเนาะซึ่งซองของน้องลี่หรือว่าซอง LySaoLao ล้องชานได้มีผู้ติดตามครบ สองหมื่น คนแล้วเนาะหรือว่าอ่า สองอ่าหรือว่า สามพัน คนเนาะตอนนี้ก็ อ่า สองหมื่น ปลายน้อยนึงแล้วเนาะน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อซึ่งอ่า น้องลี่ใช้เวลาในการเฮ็ดคลิปกะเป็นเวลาสี่เดือนปลายเนาะก็บ่คิดว่าสิมีผู้ติดตามอ่าไวปานนี้เนาะน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อขอขอบใจทุกๆคนขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามช่อง น้องลี่เนาะซึ่งอ่า อ่าแบบผู้ติดตามของน้องลี่หั้นแม่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นเป็นคนทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็ ทางฝั่งลาวก็มีแล้วก็ทางอ่า ยู เอส เอ หรือว่าสหรัฐอเมริกาก็มีเนาะ น้องลี่ก็ต้องขอขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาติดตามช่องน้องลี่เนาะกะน้องลี่ก็แบบบ่ได้มีอิหยังมาตอบแทนเนาะแล้วก็อ่าน้องลี่อาจจะบ่ได้ฉลอง สองหมื่น ซับเนาะบ่ได้ฉลอง เพราะว่า อ่าช่วงนี้หั้นแม่นเป็นช่วงอ่าแบบโควิดค่อนข้างว่าระบาดเนาะทุกคนระบาดแรงเลยเนาะแล้วก็แบบน้องลี่หั้นจะได้เซ็งเนาะสาเหตุที่สิบ่ได้อั่น ฉลอง สองหมื่น ซับหั้นเนาะสาเหตุที่หนึ่งก็แม่นสิได้เซ็งในวันที่ ยี่สิบแปดนี้เนาะมันใกล้ๆสิเข้ามานี้แล้วก็อ่าอีกสาเหตุที่สองหั้นก็คือแบบใกล้สิเข้าฮอดอ่าใกล้สิเข้าบุญ ใกล้สิฮอดบุญเข้าพรรษาแล้วก็คืออันวันที่ยี่สิบสี่นี้แล้วก็อีกอย่างก็แบบมันเป็นช่วงโควิดเด้เนาะพยาธิโควิดก็ค่อนข้างระบาดผู้ใดก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะแล้วน้องลี่ก็เลยว่าจะเก็บเอาเงินจำนวนนั้นหั้นไว้ไปแบบ ไปเส็งเนาะไว้ไปเส็งจ่ายค่าโรงเรียนเพราะว่าสิเส็งท้ายปีมาจะได้มีการเก็บ หลายอันหลายแนวเนาะแล้วก็จ่ายค่านั้นค่านี้แด่เนาะเกี่ยวกับการสอบเสังแล้วก็อีกอย่างก็ช่วงนี้น้องลี่ก็เพิ่นเปิดแล้วเนาะ เปิดให้ไปเรียนพิเศษหรือว่าเรียนเพิ่มแล้วเนาะน้องลี่ก็ได้ไปเรียนแล้วแล้วก็ได้ต้องได้จ่ายค่าเทอมอีกเนาะแล้วก็น้องลี่ก็เลยคิดว่าจะเก็บเอาเงินจำนวนที่มาเฮ็ดฉลองหั้นแบบมันก็บ่ได้เป็นเงินจำนวนหลายดอกเนาะก็แบบน้องลี่ก็แบบอ่าคิดว่าสิเอาเงินจำนวนนั้นหั้น จำนวนนั้นหั้นไว้ไป จ่ายในสิ่งที่จำเป็นกว่าอ่าการมาเฮ็ดฉลองนี่การเฮ็ดฉลองนี่ก็แบบ อ่ามันก็จำเป็นอยู่เนาะแต่ว่ามันต้องได้ใช้อ่า ได้อ่าใช้จ่ายหลายแนวเนาะแล้วก็แบบเราก็แบบช่วงนี้มันก็แบบเศรษฐกิจก็แบบค่อนข้างว่าบ่ดีปานใดเนาะแล้วน้องลี่ก็เลยคิดว่าสิบ่เฮ็ดเนาะมีแต่สิมาเฮ็ดคลิปขอบใจโดยตรงเลยเนาะแล้วก็เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเฮ็ด YouTube มาสี่เดือนนี้เนาะก็คือแบบอ่าถ้าน้องลี่แบบอ่าเอื้อยมาก่อนเนาะเอื้อยมาจากเวียงจันทน์ก่อนเนาะถ้าจะมีการฉลองขึ้นมากะดีเนาะก็จะเอิ้นอยู่เอื้อยๆอ้ายๆมากินนำกันหลายๆคนเนาะถ้ามีการฉลองถ้าบ่มีแล้วก็คือยุติเลยเนาะแล้วก็น้องลี่ก็จะมาเล่าประสบการณ์การเฮ็ด YouTube ว่าเจออุปสรรคใดแด่เนาะก็แบบเฮ็ดมาสี่เดือนนี้มันก็จะมีแบบความที่เราอยากเซาเฮ็ดเนาะทุกคนอยากเซาเฮ็ด YouTube ในแบบความคิดหนึ่งๆหั้นนะมันจะแบบแทรกเข้ามาว่าอยากเซาเฮ็ด YouTube เนาะเพราะว่ามันเฮ็ด YouTube นี่เราต้องได้ตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทุกคนหนึ่งมาหนึ่งมาก็คือน้องลี่ยังยังเรียนอยู่เนาะยังอยู่ในช่วงอันเรียนอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องค้นคว้าศึกษาร่ำเรียนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็อีกอย่างก็แบบอ่าน้องลี่ก็ยังบ่ทันฮอดสิบแปดปีแล้วก็ยังบ่ทันมีประสบการณ์ทางด้านการเดินทางการเว้าการจาอิหยังหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าอ่ามีคนเนาะแนะนำน้องลี่มาว่าหรือว่าเว้าให้น้องลี่ว่าคือบ่ไปถ่ายคลิปอยู่บ่อนนั้นบ่อนนี้แด่ส่วนหลายแม่นถ่ายแต่อั่นชีวิตประจำวันเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายอยู่พุ่นอยู่พี้อยู่อ่าฮีตของประเพณีของชนเผ่าม้งนั่นนี่หลายแนวเนาะก็คืออันแบบคนลองสานนี่นะแบบเขาเจ้าบ่ค่อยให้เราถ่ายเนาะทุกคนแบบเขาเจ้ายังบ่ทันเข้าใจเทื่อว่าอ่าถ่ายคลิปนี่นะเอาไปลง YouTube เฮ็ดหยังแบบไปในทางที่บ่ดีบ่เนาะเขาเจ้าแบบยังแบบคิดเขาเจ้าก็ยังบ่ฮู้แบบคือน้องลี่บ่ฮู้ตอนใดอันแน่มาถ่ายแหละเนาะเขาเจ้าก็ยังบ่อยากให้ถ่ายและน้องลี่ก็เลยว่าบ่ได้ไปถ่ายสำหรับที่ได้ไปถ่ายนำคนม้งบางจำนวนจำนวนหนึ่งเนาะก็แบบต้องน้องลี่ต้องได้ขออนุญาตเพิ่นก่อนเนาะก็คือตอนที่ช่วงเวลาที่น้องลี่ได้ไปถ่ายอยู่อั่นบ้านผาแอ่นเนาะก็คือน้องลี่มีหมู่อยู่หั้นแล้วก็เลยขออนุญาตหมู่ก่อนแล้วจึงไปเนาะถ้าผู้ใดแบบมันบ่ผู้ใดที่เพิ่นบ่ให้เราถ่ายหั้นน่ะเพิ่นก็จะแบบมีเจตนาคิดว่าเรามีเจตนาที่บ่ดีถ่ายเพิ่นไปลงในทางที่บ่ดีเนาะเพราะว่าอ่าสมัยนี้โซเชียลมันแบบค่อนข้างว่าทันสมัยแรงเนาะแล้วก็แบบมีในทางที่ดีแล้วก็ในทางที่บ่ดีเนาะแล้วน้องลี่ก็เลยว่าอ่าบ่ได้ไปเนาะบ่ได้ไปถ่ายนำแบบชนเผ่าม้งชนเผ่านั้นชนเผ่านี้อยู่ลองสานเนาะแบบอ่าอ่าช่วงนี้ก็แบบค่อยๆเริ่มแบบคนก็ค่อยๆเริ่มเข้าใจแล้วเนาะเพราะว่าอยู่ลองสานก็คนเฮ็ดเริ่มหลายขึ้นแล้วก็เริ่มมีแบบการ เอิ้นว่าอิหยังทันสมัยขึ้นแบบเพิ่นก็ค่อนค่อยๆแบบให้ถ่ายซี้นะ ถ้าแบบอีกโดนไปพู้นแหละเนาะเพิ่นจึงสิให้ถ่ายแบบบ่ต้องขออนุญาตอิหยังเลยหั้นนะเนาะแบบเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เข้าใจเทื่อหั้นแหละเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็น้องลี่ก็แบบอยากไปถ่ายอยู่เนาะอยากไปถ่ายอยู่บ่อนอื่นๆบ่อนไกลๆหั้นเนาะถ้าน้องลี่เรียนจบมเจ็ดก่อนแล้วก็แบบอ่า ให้มีประสบการณ์ทางด้านการเดินทางก่อนเนาะน้องลี่จึงสิไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ย้านอยู่เนาะแบบอ่าอยู่ในช่วงพยาธิโควิดแด่ย้านโควิดแด่แล้วก็ย้านคนแด่เนาะเพราะว่าคนเราก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีคนที่รักเราแล้วก็คนที่ชังเราแม่นบ่หั้นแล้วเราก็บ่สามารถรู้ว่าผู้ใดรักผู้ใดชังเนาะแล้วก็อ่าทุกๆเทื่อที่น้องลี่ไปไสก็ย้านน้องลี่ต้องเอาหมู่ไปนำเนาะบ่เคยไปผู้เดียวเลยเนาะไปซอกเห็ดน้องลี่ก็เอาน้องแพนเค้กไปนำไปหาน้องก็เอาน้องบอลไปนำแบบไปบ้านพระแอ้นก็เอาน้องนิ่งไปนำแล้วก็ไปอ่าน้องลี่ก็เคยไปอยู่ไปแบบทางนอกนอกเมืองลองซานนี่เนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าอ่าไปเวียกไปธุระกับเอื้อยเนาะแล้วก็มีแผนว่าสิไปอยู่เนาะแต่ว่าอ่าช่วงนี้มันค่อนข้างว่าพายุฝนตกหนักเนาะอยู่ลองซานนี่เฮ็ดให้ทางที่เข้ามาลองซานนี่น่ะอ่าดินมันเจื้อนเนาะถมทางอยู่แล้วก็เลยว่าบ่ได้ไปเนาะซึ่งน้องลี่ก็คิดว่าสิออกไปทางพู้นแหละเนาะไปทางท่าบกปลาไหลพู้นแหละเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปแล้วก็มีอ่าช่วงระยะหนึ่งเนาะที่แบบเราเฮ็ด YouTube มาหั้นนะมันมีแวบหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้เราแบบอยากอั่นเซาเฮ็ด YouTube หั้นนะแบบเราเฮ็ดคลิปลงไปแล้วเนาะมันก็ย่อมมีคนที่มักแล้วก็คนที่บ่มักเนาะทุกคนก็แบบสำหรับคนที่บ่มักหั้นนะซึ่งเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี เราติเบาะหรือว่าบ่แม่นก็บ่รู้เนาะก็เพิ่นก็ได้มาเม้นแบบแนวนั้นแนวนี้หั้นนะเราก็เม้นไปในทางที่เราเสียหายหน่อยหนึ่งหั้นนะก็คือตัวอย่างเช่นอั่นเว้าให้น้องลี่กับน้องแฟดแบบเฮ็ดให้มีการแตกแยกกันเนาะแต่ว่าน้องลี่กับน้องแฟดก็ได้ปรับความเข้าใจกันแบบบ่มีหยังเกิดขึ้นแล้วเนาะก็แบบเพิ่นก็อยู่ๆแล้วมาเม้นเนาะมาเม้นให้น้องลี่อ้าวน้องลี่ก็ตกใจเลยเนาะแนวแบบเพิ่นน่าจะเป็น เอฟ ซี น้องแฟดบ่หรือว่าแนวใดก็บ่รู้เนาะล่ะก็น้องลี่ก็ได้ส่งไปให้น้องแฟดเบิ่งเนาะแล้วเพิ่นก็ได้ลบเม้นเม้นประมาณห้านาทีเนี่ยเนาะแล้วน้องลี่ก็ได้ตอบตอบไปเนาะว่ามันเป็นแนวใดแนวนั้นแนวนี้เนาะแล้วเพิ่นก็ได้ลบเม้นเนาะแล้วน้องลี่ก็ส่งไปให้น้องแฟดเบิ่งแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันแล้วเนาะก็เพิ่นก็อ่าอันนั้นมันแม่นไปในทางที่เสียหายเนาะสำหรับคนที่ติตือติหรือว่าตำหนิให้เราพัฒนาอันนั้นเราก็บ่ติเพิ่นเนาะเพราะว่าเราก็ยังบ่ทันดีพอบ่ทันดีเต็มร้อยเนาะเพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ยังเรียนรู้กันในการพัฒนาการเว้าการถ่ายคลิปการตัดต่ออิหยังของเราเนาะอันนั้นบ่ติเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากอ่าบอกน้องลี่ว่าอั่น น้องลี่ควรปรับบ่อนใดควรอันเว้าไวโพดบ่หรือว่าเว้าบ่ชัดบ่แจ้งบ่คล่องแคล่วบ่หรือว่าอ่าอิหยังก็อย่าเนาะหรือว่าตัดต่อบ่คักตัดต่อบ่คักคันยอมรับเนาะทุกคนเพราะว่าน้องลี่ใช้โทรศัพท์ตัดต่อแล้วก็อีกอย่างก็แบบการถ่ายของน้องลี่ก็ยังอาจจะยังบ่ดีพอเนาะน้องลี่ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าน้องลี่ก็พยายามอยู่เนาะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะแล้วก็อีกอย่างก็ที่น้องลี่อันแบบมีความคิดเข้ามาในหัวว่าอยากเซาเฮ็ด YouTube หั้นน่ะแบบเฮือนน้องลี่นี่นะมันหมดอ่าล้องชานนี้เนาะน่าจะเป็นน้องลี่เนาะที่แบบอ่าอัปคลิปยากกว่าหมู่เนาะเพราะว่าอยู่บ่อนอื่นบ้านอื่นหันสัญญาณดีหมดเนาะมีแต่เฮือนน้องลี่นี่แหละทุกคนที่แบบสำหรับยูทูบเบอร์เนาะที่อันแบบบ่มีสัญญาณหั้นนะทุกคนเวลาอัพคลิปนี้ต้องได้ขี่ไปตลาดหรือว่าไปบ้านเก่าไปเฮือนเก่าไปไปนอนอยู่พุ่นเนาะไปอัพคลิปอยู่พุ่นแล้วก็แบบเวลาตอบเมนนี่นะน้องลี่ต้องได้ไปเฮือนหลังเก่าเนาะทุกคนไปเฮือนหลังเก่าจึงสามารถตอบเมนได้เพราะว่าอยู่เฮือนน้องลี่นี่เข้า YouTube บ่ได้เลยเนาะเพียงแต่แชตออกเนาะแชตออกแล้วก็อ่าโทรศัพท์นี้น้องลี่ก็ยังใช้โทรศัพท์ของแม่บางในการต่อสัญญาณอยู่เนาะเอาไปเอาโทรศัพท์แม่บางหันไปไว้บ่อนที่สูงๆบ่อนที่มีสัญญาณแล้วก็อ่าเปิด hotspot แล้วก็เชื่อมเข้าโทรศัพท์น้องลี่เนาะจึงสามารถแบบตอบเมนเข้า YouTube เบิ่งหนังได้เนาะซึ่งมันลำบากแฮงเนาะทุกคนมันแบบมันก็มีช่วงหนึ่งเนาะที่แบบเฮ็ดให้เราท้อหั้นนะแบบมันเมื่อยหั้นนะทุกคนแบบเราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถ่ายคอกถ่ายคลิปมาแล้วมันเมื่อยหั้นนะมันเข้าใจเลยเนาะว่าแบบคนที่เวลาถูกดราม่าหั้นนะแล้วแบบเพิ่นออกมาแก้ข่าวหรือว่าเฮ็ดอันใดเฮ็ดอันใดก็ยังบ่ดีต่อสายตาคนอื่นเนาะน้องลี่ก็โคตรเข้าใจเลยเนาะเพราะว่าการเฮ็ดอันนี้เราต้องได้ตัดสินใจแน่วแน่เนาะว่าเราต้องบ่หนึ่งมาบ่แคร์อันคำที่เพิ่นติชมบ่แคร์คำที่คนด่าเนาะก็เราก็ต้องยอมรับให้ได้แล้วก็แบบอ่าอันที่สองมาก็บ่ค่อยมีเวลาส่วนตัวเนาะก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเราต้องได้คิดคอนเทนต์เนาะอยู่ซื่อๆก็แบบบ่ได้นะแต่มันว่ามันง่ายมันบ่ได้ง่ายเนาะทุกคนซึ่งคนเฮ็ดคนบ่ได้เฮ็ดเบิ่งว่ามันง่ายเนาะบอกว่าไปเฮ็ดนั้นไปเฮ็ดนี้ต้องเฮ็ดคือคนนั้นต้องเป็นคือคนนี้สินะแบบที่จริงมันบ่ได้ง่ายเลยเนาะแบบมีคนก็มีคนเนาะแชตทักมาเว้าให้น้องลี่ว่าต้องเฮ็ดคือคนนั้นต้องเฮ็ดคือคนนี้จึงสิได้เงิน YouTube มาสร้างบ้านให้แม่เพิ่นก็บอกน้องลี่ว่าแนวนี้เนาะน้องลี่ก็ขอบอกเลยเนาะว่าการเฮ็ด YouTube นี้มัน บ่แม่นว่าเราต้องเฮ็ดแนวนั้นมันจึงสิได้เงิน การเฮ็ด YouTube นี่ถ้าเราตั้งใจเฮ็ดมันต้องได้อยู่เนาะทุกคนต้องได้แน่นอนเนาะแบบบ่ได้หมายความว่าเฮ็ดคือคนนั้นแล้วมันสิได้ปึ๊บเลยมันบ่แม่นเนาะมันต้องได้รอท่าพินต้องได้ขอพินแล้วก็ได้รอท่าหลายอันหลายสิ่งหลายอย่างต้องได้ยืนยันตัวตนต้องได้อันรอพินรอพินเนาะเพราะว่าเราต้องได้ขอพินแล้วก็ต้องได้ท่าพินอีกเนาะซึ่งเพิ่นก็น่าจะบ่เข้าใจเนาะถ้าคนบ่เฮ็ดก็น่าจะบ่เข้าใจเนาะอันนี้น้องลี่ก็บ่บ่ได้โทษเพิ่นเนาะน้องลี่ก็อธิบายให้เพิ่นฟังเนาะว่าเราต้องได้ท่านั้นท่านี้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะถ้าอันเราเฮ็ด YouTube เราก็ต้องแบบได้ตัดสินใจให้เลยเนาะกะมันก็เป็นเวียกที่เบิ่งคือง่ายแต่มันบ่ง่ายเนาะทุกคนกะมีแบบก็คือที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะกะแบบน้องลี่เว้าก็ยังอาจจะยังบ่ดีพอเนาะเพราะว่าน้องลี่ก็รู้อยู่เนาะว่าการเว้าของน้องลี่ให้มันยังบ่ดีพอเนาะก็พยายามปรับปรุงอยู่เนาะพยายามแบบอ่านหนังสือให้ไวๆเนาะสำหรับน้องลี่แม่นอันการพัฒนาการเว้าให้ไวหรือว่าเว้าให้คล่องแคล่วแม่นน้องลี่พยายามอ่านหนังสือเนาะแบบถ้าน้องลี่อ่านหนังสือไวก็คือสิเฮ็ดให้น้องลี่เว้าไวแล้วก็คิดคิดแล้วก็สามารถเว้าออกมาแบบทันทีเลยเนาะกะอันนี้เป็นความแบบที่น้องลี่ฝึกเนาะน้องลี่ฝึกแบบนี้เนาะถ้าผู้ใดมีอันใดแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำน้องลี่ได้เลยเด้อโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับการบ่ได้สลองการเฮ็ด YouTube การอีหยังต่างๆเนาะถ้าไผมีอันใดอยากถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยเด้อโอเคไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ LySaoLao ล้องชานเด้อเพื่อจะให้ไปฮอดสาม สามหมื่นซับไวๆเนาะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย